พูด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 เลย อ่ะวันนี้มาโอกาสที่มาคุณอามาไว้อะไร มาส่งคุณพ่ออาฉลองเนาะท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ เสียใจนะครับวงการบันเทิงนะครับก็เสีย ผู้กำกับนะครับมือดีนะครับก็อาหลองฉลองภักดีวิจิตรนะครับที่วัดมงกุฎนะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับก็จะมีสวดอภิธรรมนะครับ7 วัน นะครับที่วัดมงกุฎนะครับใครที่ดูหนังหรือผลงานของอาหลองนะครับเมื่อยุค 90 นะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นความอลังการนะครับของอาหลองนะครับก็อะไรนะเผากระท่อมนะครับ ระเบิดนะครับ ก็มีกำกับคนเดียวนะครับที่อยู่วงการของ การแสดงนะครับก็ถ้าจอทีวีก็เป็นพวกอังกอร์